จะลองในพลมู่ เรื่องภายในครอบครัวข้าทำให้ท่านต้องเสียเวลาแล้วนะ ข้ามาครั้งนี้เพื่อมาเอาวัตถุดิบที่มีประโยชน์ เรื่องครอบครัวท่านข้าไม่สนใจ ฝ่าบาทจู่ๆหม่อมฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายขึ้นมา อยากขอตัวกลับก่อนเพคะ อืม ไปเถอะ จูเลียเวียโปรดหยุดก่อน มีเรื่องอะไรหรือเจ้าคะ นางคล้ายคนนั้นมาก ไม่เป็นไปไม่ได้ ไม่มีผู้หญิงคนไหนจะเทียบเทียมนางได้ ใบหน้าของมู่ชิงเหอคนนี้คุ้นมากเลย ทั้งที่ก่อนนั้นเขาเป็นคนสนิทของข้า ตอนนี้เขากลับกลายเป็นลูกสมุนคู่รักสุนัข เจียงอยู่เฉิง กับซั่งกวนหวัน นี่คือการทรยศ จูลิเวียไม่ทราบว่าชื่อของเจ้าที่ออกเสียงว่าเยี่ยนคือตัวไหนล่ะ เยี่ยนไข่มุกแห่งพระเจ้า ว่าไงนะ และยังหมายถึงความยอดเยี่ยมด้วย เจ้ารู้หรือไม่ว่าเยี่ยนในชื่อของข้าคือเยี่ยนตัวไหน พระนามของท่านสูงส่งจิงเหอจะกล้าออกความเห็นได้เช่นไรกันพะยะค่ะ เยี่ยไข่มุกแห่งพระเจ้า และเสด็จพ่อบอกว่ามันหมายถึงความยอดเยี่ยมด้วย รู้มาว่าเจ้าไม่เคยเรียนหนังสือมาก่อน ถ้าเช่นนั้น นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าจะสอนเจ้าเขียนหนังสือก็แล้วกัน พะยะค่ะ เจ้าไม่คู่ควรกับอักษรนี้ อีกสองวันเจ้าไปราชวงศ์เทียนหลิงกับข้า ห้ามสาย ข้าไม่คู่ควร แต่มันเป็นชื่อของข้าตั้งแต่แรกแล้วนี่ แปลกนะ เขากำลังปกป้องซั่งกวนเยี่ยนเหรอ เขาไม่ได้ทรยศข้าหรอกเหรอ เป็นอะไรไป เย่อ หลงจิ้นพ่ายแพ้แล้วเจ้ายังไม่ดีใจเหรอ หรือเป็นเพราะมู่ซิงเหอ เพคะ ข้าเห็นหลังจากที่ได้พบมู่ซิงเหอแล้วเจ้าดูแปลกมากนะ หากเจ้าอยากจะเล่าข้าก็จะฟัง หลงซิว ถ้าหากว่าคนคนหนึ่งที่รักเจ้ามากๆหายไปจากเจ้า แล้วก็พอเจอกันอีกครั้งกลับเป็นศัตรูเจ้าไปเสียแล้ว เจ้าจะปฏิบัติต่อเขาเช่นไร ความรักและศัตรูมักจะหายไปด้วยความคิด ข้าไม่ค่อยเข้าใจ อย่าคิดมากไปเลย เรื่องราวต้องชัดเจนขึ้นเป็นแน่ เพคะ คืนนี้ข้ามีธุระไม่สามารถอยู่เป็นเพื่อนเจ้าได้นะ พรุ่งนี้ข้าจะมาหาเจ้า เพคะ นัดกันไว้ว่าวันนี้จะมา รอมาทั้งวันก็ไม่เห็นแม้แต่เงา อ่ะอู้ เสเวียเวียเจ้ามาได้ไงหลงซิ่ว แผลเจ้าฝีมือใครหลงซิ่วอยู่ไหน คงไม่เกิดเรื่องขึ้นใช่ไหม อู้ เร็วเข้ารีบพาเข้าไปหาเขา อ๋ออู้ หลงซิงแอบซ่อน อะไรไว้ที่นี่ด้วยเหรอ เขาทำเช่นนี้ทำไมในนี้มีความลับอะไรกันแน่ ที่นี่คือ ดินแดนแห่งม่านฟ้า พระบุตรศักดิ์สิทธิ์ไม่เจอกันระยะหนึ่ง คิดไม่ถึงว่าความแข็งแกร่งของเจ้า จะลดถอยมากขนาดนี้ ดูเหมือนช่วงเวลาไร้คู่แข่ง มันจะสบายเกินไปสิเนี่ย เจ้าจงใจมาหาที่ตายถึงที่